งเพ เรื่องบาเยิร์นบรรลุสัญญาส่วนตัวกับหลุยส์ ดิอาซย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ บินสื่อกีฬาเจ้าดัง รายงานว่าบาเยิร์นได้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับหลุยส์ ดิอาซปีกตัวจี๊ดจากลิเวอร์พูลเรียบร้อยแล้ว หลังจากนักเตะรายนี้มีความต้องการย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ อย่างไรก็ตาม ฟลอเรียน แพทเทนเบิร์ก สายข่าวเทียร์หนึ่งจากสกายอ เยอรมนีให้ข้อมูลสวนทาง โดยยืนยันว่าบาเยิร์นมิวนิกยังไม่ได้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวใดๆกับทางหลุยส์ ดิอาซตามข่าวลือก่อนหน้านี้ แต่เพียงแค่บาเยิร์นยังไม่ยอมแพ้ในการล่าตัวหลุยส์ ดิอาซถึงแม้เคยโดนปฏิเสธจากลิเวอร์พูลไปเมื่อสัปดาห์ก่อน ซึ่งตอนนี้ก็พยายามติดต่อพูดคุยกับตัวเอเย่นต์นักเตะอยู่ตลอด และพวกเขาก็รู้ดีว่ามีสโมสรอื่นๆ ที่ให้ความสนใจในตัวของดิอาซอยู่ 2-3 สโมสรเช่นกันในเวลานี้ ดังนั้นถ้าหากบาเยิร์นไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับดิอาซได้แล้วก็ทางแม็กเอเบิร์นผู้อำนวยการกีฬาของเสือใต้ จะพิจารณาทางเลือกอื่นๆเอาไว้แล้วด้วยเช่นกัน ฟลอเรียน แพทเทนเบิร์ก รายงาน